ยทำไมผักมาโตดีอย่างนี้ มาดูกวางตุ้งแสงเหนือครับ อายุ ยี่สิบสอง วันดูดิ พี่ดูดิ โอ้โหย โตดีจริงๆเลย อ่าวันนี้แสงเหนือจะแบ่งปันสูตรดูแลกวางตุ้ง อายุ ยี่สิบสอง วันนะครับ รับรองว่าสูตรวันนี้ไม่เหมือนวันไหนที่แสงเหนือให้ดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมเมตตาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยด้วย มาวันนี้มาดู เพราะว่าแสงเหนือจะเปลี่ยนไปละ ไม่เหมือนเดิมแล้ววันนี้ แต่ตัวแรกที่ไม่ขาดคือ เมียหลวงเร่งรากฟื้นฟูดินนี่เร่งการแตกรากฟื้นฟูดินตัวนี้ครับแสงเหนือใช้อ่ะตัวที่สองแคลเซียมโบรอนผัก ยี่สิบสอง วันเนี่ยมันใกล้จะตัดแล้วจะต้องทำใบหนาให้ใบแข็งแรงใบหนาก็ใช้แคลเซียมโบรอน แล้วก็ มิเนโฟนี่เร่งต้นใหญ่ใบใหญ่ ต้องตัวนี้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือแมกนีเซียมทำให้เขียวหนาแข็งแรงสังเกตว่าแสงเหนือจะตัดสาหร่ายกับน้ำตาลทางด่วนออกไปแล้วนะเพราะว่าแสงเหนือไม่ต้องการเร่งให้มันโตขึ้นบนแสงเหนือต้องการให้มันโตออกข้างเหมือนกับผักกาดหอมนะครับผม แล้วก็เชื้อรานี่ กรดฟอสฟอนิกนะครับใช้ได้กับทุกพืชเลยพืชอายุ ยี่สิบ วันเป็นพืชกินใบเนี่ยอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไปเนี่ยต้องเริ่มพ่นแล้วนะครับ กรดฟอสฟอนิกเนี่ยมันช่วยบล็อกเชื้อราได้ดีนะครับกวางตุ้งเนี่ยถ้าเกิด พ่นตัวนี้ไปตูดกวางตุ้งเวลาไปตลาดอ่ะจะไม่ค่อยฉ่ำแล้วก็ในขนงคะน้าในตั้งโอต้องใช้นะครับตัวนี้ช่วยเบาแรงเรื่องเชื้อราได้มากเลยนะครับตัวนี้ช่วยเบาแรงเรื่องเชื้อราได้มาก แล้วเชื้อราตัวที่สองแสงเหนือก็จะเปลี่ยนเป็นนี่โพพิโคนาโซล ทำไมถึงต้องใช้โพพิโคนาโซลเพราะว่าโพพิโคนาโซลเนี่ยเป็นเชื้อราด้วยแล้วก็กดยอดกวางตุ้งด้วยคือว่าใช้ตัวนี้มันจะค่อนข้างร้อนกวางตุ้งจะไม่โตขึ้นบนจะหยุดหยุดยอดแล้วออกข้างแทนแล้วใบก็จะเขียวเข้มถ้าใช้โพพิโคนาโซลก็เหมือนผักกาดหอมเลยกวางตุ้งคล้ายๆกันแล้วตัวนี้จะเก่งในข้าวโพดใบกรอบมากเลยถ้าข้าวโพดใบกรอบต้องโพพิโคนาโซลตัวนี้ แล้วก็มาเรื่องแมลง แสงเหนือใช้คู่นี้เลย เก่งสุดในราคาหลักร้อยนะครับหนอนใยหมัดกระโดดแสงเหนือใช้ตัวนี้เพราะว่า แสงเหนือคุมต้นทุนกวางตุ้งแสงเหนือเนี่ยแสงเหนือจะคุมต้นทุนให้อยู่ที่ไร่ละไม่เกิน หกพัน บาทนะครับก็เลยไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ดีไปกว่านี้ใช้แค่นี้แล้วจบครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้คือลูเฟนูรอนคุมไข่นี่เอ่อสังเกตกวางตุ้งแสงเหนือเนี่ย จะต้นค่อนข้างแน่นแล้วก็จะมีหญ้าบ้างแสงเหนือไม่ได้ใช้คนแยกเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช้คนถอนหญ้าเลยเพราะว่าแสงเหนือจะคุมต้นทุนให้อยู่ที่ไร่ละ หกพัน บาทไม่เกินนะครับผมก็โตพอแล้วตอนนี้แสงเหนือหยุดน้ำมาสองวันแล้วแสงเหนือจะไม่ค่อยรดน้ำแล้วเพราะว่าไม่อยากให้โตอยากให้ออกข้างอย่างเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ